ขับสารพิษ ซึ่งส่วนประกอบตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าจะต้องใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณในเรื่องของความเชี่ยวชาญในเรื่องของการต้านนะคะ ขับพิษ ขับเลือดเก่านะคะ ขับไขมันเก่านะคะ ขับสิ่งสกปรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดต่างๆนะคะ เหล็กนะคะ แล้วก็กรดยูริกนะคะ ของเสียที่มันตกค้างภายในร่างกายของเราที่เราไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกด้วยตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะซื้อยาระบายมากินแล้วขับออกได้ ซึ่งการทานยาระบายบ่อยๆเนี่ยทั้งอ้อทั้งบริษัทนะคะ แบรนด์ของเราจึงคิดค้นชาสมุนไพรฮีลี่ ซึ่งในกล่องหนึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ตำรับในการทำงานเพื่อปรับสมดุลปรับธาตุองค์รวมให้ทำหน้าที่นะคะ อยู่ในระดับที่พอดีไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป และเป็นการดูแลตั้งแต่สาเหตุนะคะของปัญหาต่างๆ